น้ำจิ้มเยอะมาก ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วนะคะทุกคน ก็คือ เราสั่งเป็นน้ำซุป หม่าล่านะคะ มี3หม้อ มีหม่าล่า มี ต้มยำ แล้วก็มีทะเลน้ำลึกนะคะ ก็อันนี้กินอยู่ อันนี้คือจานเรา จานหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ ขอกินก่อน ไม่อยากพูดเยอะ หิว นี่นะคะก็คือเบคอน เราก็จะใส่ลงไปนะคะ น้ำเราเป็นน้ำหม่าล่านะทุกคน แป๊บนึงนะ คีบยากไปนิดนึง อันนี้ก็เดี๋ยวจะรอให้หมูเดือดจ้ะ ก็ใส่ผักด้วย เห็ดหอม เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง อุ๊ยเว้ย ไม่อยากให้คนดูเครียด เดี๋ยวไปกินต่อกันทุกคนปะ เก๊กฮวยอันนี้ไข่มุกเหรอ ชานม เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ว้าว
ซาลาเปาลาวา
ซาลาเปาลาวา ทุกคน ไหล เราจะมาลองชิมอุ้ยมือสั่น เอาไปชิมครึ่งเดียวก่อน ลอง อร่อยอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย มันแบบว่า หวาน หวานแล้วก็ยังไงบอกไม่ถูกแต่อร่อยอ่ะ อืมดี อร่อยมาก อร่อย
10 วิ เอ๊ะมันต้องอย่างงี้นุ่มๆอารมณ์เจาะ
เนื้อเป็นแบบจุดๆๆๆๆมากเลยอ่ะ
จุดนี้
อูมามิ อร่อยปะ
อร่อย
เนื้อ
ฟูดๆอ่ะ
<laughs> เกลียดพอไปกินต่อ
ไอ้ดิพี่ไปหานี่กระเทียมกับหมึกกระดอง
อร่อยปะ
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ จิ้มอย่างนี้นะ
อร่อยปะ
เออปะ
เลิก อันนี้นะคะเป็นวาฟเฟิล ที่เราอะไปแลกมาแล้วบอกว่า วางไม่ได้เขาจะมีอันนี้ให้ โต๊ะละ2แล้วก็ไปเวียนใช้ถ้าเราอยากกินอะไรเราก็ไปเสียบเสียบเสียบแล้วเขาก็จะมาให้เราแล้วเราก็สั่งอันนี้ไปแล้วก็บิงซูเป็นบิงซูมะม่วงแต่ว่าเราเก็บ insert ให้แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้น insert ให้ทุกคนดูนะจ๊ะตอนนี้ขอกินวาฟเฟิลก่อนเพราะว่าละลายหมดแล้วดูดิ กินกัน